แห่งความมืดรับตรุษจีนนะครับผมสามารถเข้าไปสุ่มกันได้แล้วนะครับผมสำหรับใครที่จะสุ่มได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมสามารถกดเข้าไปสุ่มกันเลยนะครับผม รีบๆเลยครับกิจกรรมนี้โคตรคุ้มนะครับนะเข้าไปสุ่มตรงนี้เลยนะครับแล้วกดเข้าไปที่ตรงนี้นะมันจะมีให้สุ่มที่ตรงนี้เลยแล้วกดสุ่มไปเราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะและก็มาเติมเพชรไปเลยครับผมมันก็จะได้คูณไปเลยครับผมก็อย่าลืมมาสุ่มกันเยอะๆนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้โคตรคุ้มบอกเลยนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันเยอะๆนะครับ ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะก็อยู่ผมอีกแล้วเช่นเคยกี้น้อยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตการตั้งค่าต่างประเทศอีกแล้วเช่นเคยนะฮะก็สำหรับการตั้งค่าขอแจ้งรุ่นก่อนเลยแล้วกันนะครับผมก็รุ่นก็เป็นทางด้านของ Samsung Oppo Vivo Realme Xiaomi นะครับผมแล้วเป็นทางด้านของ ASUS iPhone นะครับประมาณนี้แล้วก็หัวเว่ยนะครับรุ่นไหนที่ไม่มีสามารถปรับได้เหมือนกันไม่ต้องไปซีเรียสว่ารุ่นไหนรุ่นไหนนะครับปรับใช้ได้ทุกรุ่นนะครับย้ำว่าปรับใช้ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยลองดูนะครับผมนะก็ไปดูในส่วนของการตั้งค่ากันเลยนะครับกดไปที่ฟันเฟืองตั้งค่าด้านบนอีกเช่นเคยนะครับ ผมแล้วก็ไปที่การตอบสนองครับผมปรับมองรอบๆเป็น 93 ครับผมกล้อง Red Dot 97 ครับผม scope 2 81 scope 4 94 ครับผม แล้วก็ scope AWM นะครับผมปรับเป็น 75 นะครับผมมุมมองอิสระก็ 74 เหมือนเดิมครับปรับประมาณนี้นะแล้วก็ลองไป test ลองไปยิงดูถ้าเข้าหัวล่างง่ายขึ้นก็อย่าลืม นะครับผมคอมเมนต์ล่างคลิปกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม DPI เดี๋ยวจะ ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะมาก็ก่อนที่จะไปรับชมฝากเกมเกมหนึ่งกันด้วยนะครับเป็นเกมเกมนี้เลย
เขาเป็นเกมเกมนี้เลยนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะ ก็ฝากกันด้วยลิงก์เกมอยู่ล่างคลิปสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมนะ Big Win โอเค มันมีทั้งแบบสล็อตทั้งแบบอะไรมากมายมีมากมายนะเกมมีมากมายครับผมนะเลือกเล่นเลยตามสบายตามใจชอบเลือกเล่นได้เลยนะครับสำหรับเกมนะมีแบบมากมายอ่ะใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับลิงก์อยู่ล่างคลิปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะ นี่ครับผมนะนี่เนี่ยก็สุ่มไปเลยหมุนไปเรื่อยๆนะครับหมุนก็การเล่นก็ไม่ยากเลยครับกดแค่กดเข้าไปที่เกมที่เราต้องการเล่นแล้วก็มีเครดิตนะ กดเข้าไป ที่เกมต้องการที่เราเล่นอ่ะแล้วก็กดปั่นกดอะไรเลยถ้าเป็นตู้สล็อตก็กดปั่นนะครับถ้าเป็นแบบ ตู้แบบนี้เราก็กดมันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนอะกดแค่ปุ่มเดียวให้หมุนไปหมุนไป <laughs> กดหมุนให้มันหมุนไปอ่ะมันมีกลุ่มอะไรให้กดก็กดไปเลยมันมีแค่ปุ่มเดียวเลยให้กดนะครับ แล้วก็กดไปเรื่อยๆเลยครับ ยังไงแตกแตก แตกครับผมนี่แตกโอ้โห big win อีกแล้ว big win อีกแล้วฮะ ปั่นไปเลยปั่นไปเลยเราสามารถถอนได้ด้วยนะครับถ้าเราแบบได้ตังค์แล้วจาก เกมอ่ะเราก็สามารถถอนออกมาได้เลยนะครับ นี่ครับนี่ครับ คูณ28ใช่เหรอเป้งโอ้ย อุ้ยคูณ28โอ้ย8 200วิน เท่าไหร่วะ300ฮะ คูณ28โอ้ยเอาเฮ้ย ที่2,000ฮะวินฮะโอ้โหวินอีกแล้วบิ๊กวินนี่ครับ2,600นะฮะ เดี๋ยวครับผม มีเยอะเลยเนี่ยก็คลิกเข้าไปที่สูสีแดงอ่ะเห็นไหมคลิกเมื่อกี้น่ะคลิกเข้าไปตรงที่สีแดงอ่ะมันก็จะ เริ่มเกมแล้วก็มาหมุนตรงเนี้ยเห็นไหมเป็นรูปหมุนอ่ะ เป็นรูปหมุนหมุนหมุนอ่ะเป็นรูปเหมือนวงกลมหมุนหมุนอ่ะอยู่ กลางแบบตรงกลางด้านล่างอ่ะเห็นไหมครับก็กดไปเลยกดหมุนกดหมุนไปเลยนะครับ หมุนไปตามที่ใจต้องการหมุนครั้งหนึ่งก็จะเสียเครดิตตามจำนวนที่เราหมุนนะครับครั้งต่อครั้งครั้งต่อครั้งโอเคประมาณนี้นะครับ มันก็ออกแนวประมาณแบบตู้สล็อตนั่นแหละครับก็ส่งไปเลยครับเนี่ย นี่ครับก็กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับกดไปเรื่อยๆเลย ป้อมแตกโอเค สวย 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 สวยสวยสวยครับ เป้งโอ้โหหมด ดึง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 อ๋อไม่เอาใหม่ลดเครดิตเดี๋ยวลดเครดิตเนี่ย โอเคเนี่ยครับผมเนี่ยจะเป็นเนี่ยนะเรากดตรงเนี้ยครับผมถ้าเราจะเปลี่ยนเกมก็ได้นะผมนะ สลับเกมมาเล่นก็ได้ครับผมถ้าเราเล่นแบบมันไม่ค่อยแตกอ่ะ มันเกมนี้ไม่ค่อยแตกเราก็สลับไปสลับมาก็ได้นะครับผมนะเผื่อมันแบบแตกเยอะไง นี่ครับ เอานี่ก็ปั่นไปเลยครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม นี่ครับผมปั่นไปปึ้มแตกโอ้ไม่แตกแตกอันเดียว <laughs> อันเดียวเองเหรอ เอาไม่แตก เอานี่ไงแตกนะ นี่ไง เอา แตกคูณแค่14อ๋อคูณ14เฮ้ย18อยู่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนคูณ18นี่ไง นี่ไงโอ้ย2,000 กว่านี่ไง Big Win 2,160เจ้า หมุนต่อครับหมุนต่อเป้ง เป้ง นี่ไงคูณ22นัดนี้22เลยอู้3,900แล้วเนี่ยผมแล้วกดปุ๊บถ้าเราเล่นเกมไหนแล้วก็แบบเลือกเล่นได้เลยนะกดออกแล้วก็ไปเล่นเกมอื่นได้เลยครับผมนะเล่นยาวๆได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับก็ลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปเหมือนเดิมครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
เหี้ย
ปั่นไปเลยปั่นไปเลยปั่นไปเลยคูณ8ล้อเป้งเป็น10แล้วครับ คูณอีกไหม เอ้ยคูณ10แค่นี้เอา12 12อยู่เอาหอมปากหอมคอ เท่าไหร่นะหอมปากหอมคอ300ฮะ มีอีกไหมครั้งนี้ปุ่มโอ้ยคูณเป็น12คูณอีก6โอ้ย72หมดครับโอ้โหอยู่ประมาณนี้360ไปอีก นี่อะบินตานี้บิน โอ้โหไม่บินตานี้ต้องบิน ไม่บินตานี้ต้องบิน นี่ไงมันต้องวินแล้ว2-2ต้องวินแล้วเป็นคูณ16ครับ บิ๊กวิน1,280ประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเกมเนี่ยครับผมนะถ้าใครอยากเล่นก็อย่าลืมนะลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผมนะอุ้ยแตกอีกแล้วฮะนี่ครับ แตกอีกแล้ว แล้วก็หมุนไปอีกครับหมุนสุ่มไปโอ้3,700เนี่ย อยากเล่นเกมไหนแล้วก็กดไปเรื่อยครับอยากเล่นเกมไหนแล้วก็ออกไปเล่นเกมนั้นนะครับผมมีเกมมากมายให้เลือกเล่นนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นลิงก์อยู่ล่างคลิปเหมือนเดิมครับลิงก์อยู่ล่างคลิปนะครับเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ ประมาณนี้โอ้โหแตกเยอะจังโอ้โห เท่าไหร่วะคูณ4เองเหรอ
เหี้ย
นี่ไงโอ้โห
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
แตกเป็นแถวอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ย 6,000เฮ้ยหมื่นไหมตอนนี้ต้องหมื่น
ไม่ได้
อีก 2,200บวกอีก
เฮ้ย เหี้ย
อุ้ย
เว้ยซื้อทำเหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ย
โคตรสุดคุณดู
เออ
เฮ้ยเท่าไหร่วะอุ้ยเฮ้ย12,000เลยเหรอ เฮ้ย
พอ
เยอะขนาดนี้เหรอ ซุปเปอร์ครับผม ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมครับลิงก์โหลดอยู่ล่างคลิปนะครับผมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับก็อย่าลืมกันด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้เล่นแล้วได้เงินจริงครับผมแต่ต้องเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำลิงก์อยู่ล่างคลิปนะผมสามารถถอนตังออกมาได้นะครับผมนะก็ฝากกันด้วยนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมมาฝากกันด้วยนะครับผม
450เลยครับลดให้ ลดให้